เลขสี่คู่คันสิมาออกอีกก็ได้นี่ สี่หางนึงงวดว่าหันเขาให้
โอ้
มันเขาให้จักตัวใดก็เดี๋ยวจังให้มันส่งมาให้เบิ่งว่างวดที่แล้วเขาให้ตัวใดมาสี่คู่อ่ะแต่มันเข้า06เราก็เฮ็ด
ครับ โอ้เลขให้ว่าเลขมันเข้า06แล้วเนาะครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ
เออสี่คู่นารุ่นนารุ่น
ครับเลขสี่คู่
คันสิมาก็มา
โอ้ครับ
จ้า
เอาอันนั้น
แต่เขาบอกว่าเข้าทุกงวดเลยพี่มันว่า
อันนั้นบ่ได้อันนั้น บอกอันบอกบ่ได้บ่ครับ
บอกได้เจ้าพ่อเพชรบอกได้บอกได้บอกได้อยู่เดี๋ยว พวกมาเบิ่งดูพวก มันก็ยังว่าพากันนั่นมันว่า มันได้หน่อยแม่สิจะที่ต้นหมออยู่ดอก
ครับ
เข้ามาทุกงวดที่ตั้งแต่18แล้ว
เลข อันนี้
งวดว่าหันมัน
อันนี้เลขเพิ่นมาจากไสบ่ครับ
มาจากอยุธยา
จากอยุธยาที่ครับ
เออ ก็ยังว่าเป็นจังบุญอยู่ยังว่าคือจังไหนจังโทรมาหาเฮา
ครับ
มันเห็นในคลิปอันพ่อเพชรลงหั่นล่ะ
โอ้ครับผม
ยังว่า บ่ได้ เอาเบอร์พ่อเพชรนั่นล่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยว เบิ่งในไลน์เพิ่นเด้อเดี๋ยวแม่จังโทรหาใหม่เด้อจังโทรหาแม่ใหม่เด้อโทรในไลน์ก็ได้
ครับครับ
จ้าจ้า แล้วเด้อเขาเจ้ามาสี่คู่จะต้องกลับเด้
ครับ โอ้ต้องกลับนำแม่นบ่ครับ
เออแม่นแม่นแม่นงวดที่แล้วแต่เขาเจ้าออกมาตามที่เขาเจ้าโทรหาแม่แม่นบ่เขาเจ้าว่ารับประกันเลย
โอ้รับ
เลขสี่คู่คู่นี่
โอ้เลขสี่คู่นี่ อันรับประกัน
จ้าให้ซื้อบนล่างจ้าให้ซื้อบนล่าง
โอ้บนล่างรับประกันเลยแม่นบ่ครับ
เออรับประกันเรื่องงวดที่แล้วงวดวันที่16เดือน5มันหันน่ะ
ครับ
มันมี6 6 5 6 3 7 5 7 6 0
โอ้งวดมื้อนั้นมันเข้า6006เนาะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เพื่ออะ
แกให้กลับเด้อให้กลับน้ำเพิ่นบอกนั่น
ครับ ครับครับตัวน้ำเพิ่นโทรมาจากไสครับนี่
ไอ้จากอยุธยาจ้ะ
โอ้ครับจากอยุธยาเนาะครับเนาะ
เออเป็นตะลี่ตนหมออยู่ดอก หมอไปปล่อยเลขอยู่ทางเหนือเขาเจ้าถือเป็นแสนให้แกแค่500เนาะแกก็เลยน้อยใจล่ะคือเป็นตะลี่ตนหมออยู่
ครับ
วันนี้หมอเลยโทรหาแม่ โอ้ยพี่ไม่งั้นหนูโทรมาหาพี่หนูก็คง อัน ประมาณว่าเขาเจ้าเดี๋ยวว่า คนรักษาคนบ่สบายแน่นะแกก็เฮ็ดเลขได้รู้จักกับคนเฮ็ดเลขเขาตั้งแต่10ออก18มาตลอดเลยหมอว่าเข้าทุกงวดที่30งวดไม่เคยพลาดหมอ
โอ้
ป๊า
วางที่
ด 30 งวดบ่เคยพลาด
ครับ 30 งวดบ่เคยพลาดแต่ว่าตั้ง
เออ 30งวดบ่เคยพลาด
ครับตั้งแต่18มานี่ยังบ่หลุดแม่นบ่ครับนี่
ยังบ่หลุดเลยจ้ะยังบ่หลุดเลยยังบ่หลุดเลยจ้ะ
โอ้ ครับตั้งงวด18มายังบ่หลุดเนาะครับเนาะ
เออยังว่าเพิ่นโทรหานะเป็นตะลิตนหมอนี่ดอก เอาทำไมเขาให้น้อยจังล่ะไอ้สุ พี่ไม่รู้เขาให้หนูแค่500โอ้ยฮันดอก ก็เลยให้แกส่งหมายเลขบัญชีมาพร้อมเลยเอาส่งหมายเลขบัญชีมาให้พี่ ถ้าถูกนะ ให้หลายกว่าหัน
ครับ
แม่เว้าจังซี่เลย งวดนี้เด้ออันพ่อเพชร
ครับผม
มันมี64
ครับ64
47
ครับ64กับ47ครับผม
แล้วก็79แล้วก็81เท่านี้
โอ้ให้
แม่ 779 บ่ค่ะ
แต่ก็ให้ มีซ้ำนี้
81
81
จ้า
โอ้ให้งวดละ4
ค่ะ
แล้วให้ซื้อบนล่างน้ำเด้อ
คู่ ครับบนล่างไปกลับเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าบนล่างไปกลับมันแค่เลขมีสี่หางเนี่ยแต่แกสัญญากับแม่แล้วว่า
อืม
แกจะให้เฮาทุกงวด
โอ้ครับ
ถ้าเข้านะแม่ บอกให้ส่งหมายเลขบัญชีมาให้แม่แล้วจัดการเรียบร้อยแล้วแต่ว่าญาติดอกแค่สี่คู่หนึ่งแม่ว่า
โอ้ครับ โอ้เพิ่นมีตัวเน้นให้บ่ครับนี่
เดี๋ยวจังไงเดี๋ยวแม่จังสินั่นอีกเพิ่นบ่ทันได้เน้นให้แม่
โอ้ครับเพิ่นให้
บ่ทันได้เน้น
งวดที่แล้วก็เข้า06เนาะครับเนาะ
เขา6เขา06แต่เลขมันมี6
ครับ
6 5 6 3 5 7 6 0
โอ้มันออกตัวกลับ
กินเลย เขาตัวกลับ แต่แกก็บอกว่าให้กลับด้วยนะพี่ให้กลับด้วย แกวางเสียชื่อบนล่างนั่น
โอ้ครับผม
มันสิแล่นขึ้นทั้งบนทั้งล่างแต่เลขนะมีสี่คู่แต่คุยกันแล้วเขาบอกว่าเขาจะให้ทุกงวดให้กับเฮานะ
ครับ
แม่ว่าบ่ย่านดอกให้เพิ่นส่งหมายเลขบัญชีมาเลยเพิ่นส่งมาแล้วอยู่กับแม่
ครับอันนี้เลข4คู่เนาะครับเนาะบ่หลายคู่เนาะครับเนาะ
จ้าเลขสี่คู่หนึ่ง สรุปแล้วมันก็เข้าเลขสูตรเฮาหมดอยู่ในนี่แต่บ่มันบ่เข้าแต่81อย่างเดียวมันเข้าแต่เลข8
โอ้ครับ
79ก็อยู่หั่น47ก็อยู่หั่น64ก็อยู่หั่น นี่ล่ะ ยังว่าแม่ว่าโอ้คือดีแท้หั่นดอก หมอก็สิสูนไล่เจอพี่ดอกว่า <laughs> เอาเลขไปปล่อยแล้ว
ครับ
ทีแรกสัญญากันจะดีเด้ว่าสิให้แกหลายเด้บัดนี้พ่อหวยออกมาสองงวดให้แต่ให้แค่งวดละ500หมอว่าหนูไม่ว่าหรอกพี่แต่คำพูดเป็นคำพูดน้อยหมอว่า เว้ยส่งมาเลยสู่เดี๋ยวพี่ถูกเอาพี่ให้เยอะกว่านี้อีกแค่สี่หางเองอ่ะ ให้มาจับกับ9ตัวแม่ได้วางสี่เขานะ มันจะเขาเลขเข้านี่แหละสามคู่นี่เขาอยู่แต่ 81นี่
ครับ โอ้ครับ
มันบ่มี
มีแต่81 บ่มีเนาะครับ
ในสูตรเฮา มีแต่81มันมีในสูตรเฮาน่ะ ก็ดีตัววันนี้พอเห็น
ครับ
สบายตัวเฮาไว้
ครับ
เขาแต่เจ้าของดีส่งหวยมา
วิ่ง
โอ้
ให้แม่นี่เขาบอกว่า
เอ้าคันแม่นอันคันแม่นวิ่ง
เขารับประกันเลยแม่
ครับ
เป็นว่า
คันแม่นวิ่งเพิ่นให้วิ่งตัวใดครับนี่
มันก็สิ มันบ่แม่นเลขวิ่งแม่พอเห็นมันเป็นเลขประมาณจับคู่ให้มาเลยนะแต่เขาบ่บอกแม่ว่าเลขวิ่งตัวใด
อืม จับคู่ให้เลย โอ้บ่มีเลขวิ่งแม่นบ่ครับ
บ่แม่นบ่มีเลขวิ่งจ้า
อืมครับ
บ่มีเลขวิ่งแต่ประมาณนี้ สี่คู่นี่มันเข้ามาแล้ว30งวดหมอว่าน่ะ
โอ้เข้ามาแล้ว 30 งวด
จนเขารวย แต่สูต้อง ต้องจำความพูดกับพี่ไว้นะว่าหวยจะให้พี่ทุกงวด แต่พี่ถ้าได้ปั๊บพี่ก็จะโอนตังค์ให้ปั๊บ เขาก็บอกว่าจะให้ทุกงวดพี่หนูให้เลย หนูก็มานั่งนึกอยู่ นึกไปนึกมาหนูคิดเห็นพี่ดาหนูก็เลยโทรมาหาพี่มันว่านั่นนี่เลย
ครับ
เขาว่ามากนะ
อืม โอ้เข้ามา30งวดติครับ แต่ว่าโตเพิ่นนี่เพิ่นบ่ซื้อแม่นบ่ครับนี่
เออเอาปล่อยเลยปล่อยเลย เออ ตามที่งวดแล้วที่เว้ากันมาน่ะ
โตเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่น
เข้ามาตลอด
โตเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดซื่อๆเพิ่นบ่ซื้อแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้าแม่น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 
โอ้บ่ซื้อ
แม่นเพิ่นให้คนซื้อให้แล้วก็ แล้วแต่สิโอนเงินให้หมอแต่หมอน้อยใจคือว่าถือเป็นแสน200,000ให้แกแค่500จังซี่แหม
อืมครับ
แต่แกก็บอกว่าแต่หนูไม่ว่าอะไรหรอกพี่ตังเขาแต่มันก็น้ำใจมันน้อยเกินไปมันก็แม่นความหมอเว้าแม่นบ่พ่อเพชร
ครับผม
มันเขาเจ้าถือหลายเชียงใหม่น่ะ จนหมอน้อยใจจนหมอโทรมาหาแม่แล้ว
ครับ
ยังว่าก็เลยคิดเห็นพ่อเพชรนะเอาลองมึงกันนะมันแค่สี่คู่หนึ่งแม่ว่า
ครับมันก็บ่
มันก็น่ารุ่นอยู่เด้
ครับแม่นอยู่ครับหน้ารุ่นหน้าจัดอยู่ครับเลขมันน้อยคู่
เลขมันหน่อยคู่แม่บาดนี้
ครับ ก็หก
บอก FC เลยว่าบ่ต้องตกใจถ้าเขางวดนี้ได้ทุกงวดเขาสัญญากับแม่แล้ว
ครับ
ได้ทุกงวดเลย
ขอ ครับ
คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ขอให้เข้าเนาะครับเนาะ
เออขอให้เขา แต่เลขมันเห็นบ่ เลขเนี่ยมันเด่น7แม่นบ่
ครับ
ร่องมันร่อง4แม่นบ่น่ะเห็นบ่มันเข้ามาเลย
ครับ เข้ากันเข้ากันพอดีเนาะครับเนาะ
เออเข้ากันพอดีเลยที่แม่อยู่แน่นั่นก็แม่ก็เขียนให้อยู่47แม่นบ่
ครับ
74น่ะนานเห็นบ่แม่บ่ทันได้รู้ได้มื้อนี้ แม่ไปสามหมอเขาก็เลยโทรมาหาแม่
ครับ
แม่เลยดีใจแน่หน่อยนึงว่าบ่แม่ก็อยากให้ FC เปียฟังน้อยๆจังซี่ล่ะ บ่ต้องหยังเฮาก็ได้มาเฮาก็จับใส่เลขเฮาเออมั่นใจแล้วเฮาจับเลยว่า เห็นบ่
ครับ
นั่นแหละบ่คือเห็นไผแล้วได้แต่เบอร์โทรพ่อเพชรแล้วนำเลยแล้วแม่ก็
<laughs> เอาครับ
ยังว่าโอ้โอ้ดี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 หลายใส่เฮาบัดนี้
ครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับแม่
บ่ต้องไปหาใส่ดอกคันมันเข้าอีหลี30งวดคือเพิ่นเว้ามาน่ะ
แม่นอยู่ครับ
แต่คนทำน่ะเขาซื้อไม่ได้หมอว่าน่ะ
โอ้ คนเฮ็ดนี่ซื้อบ่ได้
จ้าเขาบอกแม่แบบนั้น
อืม อันสัก
นี่แหละสาเหตุที่แกน้อยใจน่ะ
ครับ
มันก็เลยนั่น
คันเจ้าของเฮ็ดแล้วมาซื้อมันแสดงว่าเลขสิหลุดดีเนาะครับเนาะ
เลขสิรุดแต่เขาบ่ได้ซื้อ หมอก็เลย ส่งไปทางเชียงใหม่ แล้วก็แถว แถวเชียงรายหมอว่า พี่ดูสิเขาถูกมา2 งวดหนูได้ตังค์แค่2,000เองมันว่าโอ้เป็นแต่ที่ตนหมออยู่
อืมครับ เอา
ยังว่า
เอาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ครับ
จ้า จ้า
ที่โทรมาบอก ที่แบ่งปัน
คันมันเข้าเด้อ เดี๋ยวคันได้แม่จั่งสิโทรหา
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่นส่งมาปั๊บแม่สิโทรหาเลย บ่ต้องมาหลายรอบเฮาบัดนี้
ครับผม
เอาแค่นี้ โอเคแล้ว
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
จ้า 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 จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับ สวัสดีครับผม เอานี่เนาะครับท่านผู้ชม สายด่วน เอานี่เนาะครับท่านผู้ชม มาสรุปมาอ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็สายด่วนมาจากอยุธยาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มี 64 47 79 81 เนาะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน เพิ่นว่าเข้ามาแล้ว 30 งวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้ามา 30 งวด เอาลองเบิ่งครับ งวดนี้เป็นงวดแรก มันสิแตกบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาพิจารณาเบิ่ง ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม